ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ด่วนค่ะซ้อมบินกริพเพนทหารปืนใหญ่เดือดค่ะส่งบังเกอร์ปืนใหญ่เข้าพื้นที่จำนวนมากแฉเขมรจงใจเช็คแนวพิกัดค่ะ ด่วนค่ะกองทัพอากาศซ้อมบินกริพเพนค่ะทหารปืนใหญ่เดือดส่งบังเกอร์ปืนใหญ่เข้าพื้นที่จำนวนมากแฉเขมรจงใจเช็คแนวพิกัดไทยค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 6 มกราคม 2569 ค่ะทหารกัมพูชาได้ละเมิดการหยุดยิงด้วยการยิงปืนคอใส่หน้าเนิน 469 ค่ะส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บจำนวน1นายนั่นก็คือจ่าสิบเอกปรัชญาพิลาชัยค่ะตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่ 1 กองร้อยทหารราบ 602 RDF ค่ะมีอาการบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดบริเวณแขนขวาซึ่งแพทย์ก็ประเมินอาการว่าเป็นผู้ป่วยระดับเขียวซึ่งไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะขณะที่มีรายงานว่าหลังเกิดเหตุค่ะผบ.หน่วยทหารเขมรได้โทรเจรจาผบ.หน่วยไทยอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุวันทหารไทยยิงถล่มตอบโต้ค่ะต่อมาทางด้านคุณวัฒนานานุ่วมค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่าทหารปืนใหญ่ข้องใจยิงปืนคอเป็นอุบัติเหตุความผิดพลาดได้ยังไงนะไม่ใช่ปืนสั้นปืนเล็กยาวลั่นได้นะแต่ปืนคอมีหลายขั้นตอนก่อนจะยิงค่ะขณะที่นายกรกฎเกตแก้วค่ะอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่าคำแก้ตัวของเขมรฟังไม่ขึ้นทหารปืนใหญ่ข้องใจยิงปืนคอเป็นอุบัติเหตุความผิดพลาดได้ยังไงไม่ใช่ปืนสั้นปืนเล็กยาวที่ลั่นได้นะแต่ปืนคอมีหลายขั้นตอนก่อนที่จะยิงค่ะหัวหน้าเขมรรีบโทรมาเคลียร์บอกว่าทหารเขมรเมาทำปืนลั่นฟังแล้วเหตุผลไม่เพียงพอเพราะการยิงปืนคอ 60 นะต้องยิงตามพิกัดใส่ส่วนบรรจุที่ได้ระยะจึงจะยิงลงที่หมายได้ไม่ใช่ปืนลูกซองนะ5นัดนกในที่ขึ้นนกไว้ตลอดเวลาถ้าไม่ห้ามไกลหลงไปเหนี่ยวไกก็ตูมทันทีแต่นี่คือปืนคอ 60 นะที่ต้องเล็งตามพิกัดใส่ส่วนบรรจุระยะยิงแล้วจึงหย่อนลูกปืนคอ 60 เข้าปากกระบอกปืนลงไปที่ลูกปืนนะจึงจะทำงานพุ่งไปตามพิกัดที่ตั้งไว้ค่ะเขมรคงคิดว่าเราโง่สินะจึงมาอ้างข้างๆคูๆว่าคนเมาทำปืนลั่นคนไทยไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะเหมนอย่างไรก็ตามค่ะมีรายงานว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ค่ะได้ส่งบังเกอร์ป้อมปืนจำนวนมากเข้าไปในพื้นที่ช่องบกอุบลราชธานีแล้วนะเพื่อปกป้องชีวิตทหารตอนนี้ของถึงที่หมายแล้วค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีรายงานว่ากองทัพอากาศขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้รับทราบว่าจะมีการฝึกซ้อมบินและการแสดงบินของเครื่องบินขับไล่แบบกริพเพนค่ะในช่วงเดือนมกราคม 69 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแสดงอย่างเป็นทางการโดยกำหนดการมีดังนี้ค่ะการฝึกซ้อมบินค่ะวันที่ 8 มกราคม 69 ค่ะเวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.ค่ะ การแสดงบินจริงวันที่ 10 มกราคม 69 ค่ะ พื้นที่การบินค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะแล้วก็ค่ายสิรินธรนะตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีรวมไปถึงค่ายจุฬาภรณ์ตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะซึ่งการฝึกซ้อมและการแสดงดังกล่าวอาจมีเสียงดังจากอากาศยานซึ่งเป็นไปตามแผนการฝึกตามปกติของกองทัพอากาศจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงไม่ต้องตื่นตระหนกและขออภัยในความไม่สะดวกที่อาจเกิดขึ้นกองทัพอากาศขอขอบคุณประชาชนทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะและล่าสุดค่ะคุณวาสนานานุ่วมค่ะได้เผยการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดค่ะหรือปืนคอมี 5 ขั้นตอนด้วยกันค่ะก็คือ 1. ตั้งมุมยิงตามพิกัดที่กำหนด 2. เตรียมลูกระเบิดยิงค่ะ 3. ปรับส่วนบรรจุให้ตรงกับระยะและมุมยิง 4. หยอดใส่ลูกระเบิดลงลำกล้อง 5. ลั่นไกหรือกระตุกหรือกระชากเชือกนะซึ่งนายทหารหลายคนในกองทัพและก็นายทหารที่เกษียณไปแล้วต่างตั้งคำถามถึงการชี้แจงของฝ่ายกัมพูชาที่ยิงเครื่องยิงลูกระเบิดใส่เนิน 469 ช่องบกทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ1นายเมื่อเช้านี้เป็นอุบัติเหตุหรือความผิดพลาดนั้นว่าด้วยขั้นตอนการยิงปืนคอมีหลายขั้นตอนดังกล่าวจึงไม่อาจเป็นอุบัติเหตุหรือปืนลั่นหรือความผิดพลาดในการยิงปืนคอได้แต่คาดว่าเป็นการเช็คพิกัดเช็คระยะของทหารกัมพูชาไว้สำหรับการยิงในครั้งหน้าที่สำคัญการยิงลงเป้าแล้วก็ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ1นายแถมเป็นระดับผู้บังคับกองร้อยอีกด้วยค่ะซึ่งตามหลักต้องยิงโต้ทันทีตามกฎการปะทะด้วยปืนคอเป็นอย่างน้อยค่ะแต่หากยิงปืนใหญ่อาจต้องขออนุมัติอีกทั้งเป็นช่วงการหยุดยิงทหารไทยวินัยเคร่งค่ะจึงไม่ได้ทำการตอบโต้ทันทีแต่เร่งทำการส่งทหารที่บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลจับตามาตรการตอบโต้ของฝ่ายไทยจะแค่ประท้วงในระดับทหารและให้กระทรวงการต่างประเทศค่ะประท้วงให้กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาชี้แจงอย่างเป็นทางการจะเพียงพอหรือไม่ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จากซึโยอิจัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้าซูโยอิ Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาดสดชื่น หมดเขต 10 มกราคม 2569